ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox กลับมาอีกแล้วครับ อ้าวเราวันนี้ฉันก็มีโอกาสที่จะได้ออกมานอกโคครีเอนะ เอ่อ เรามาที่ itch dot io กันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกว่าเป็นเว็บไซต์แพลตฟอร์มออนไลน์แล้วกันครับ เป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้กับนักพัฒนาเกมอิสระนะ สามารถที่จะอัปโหลดนะครับ ขายแจกฟรีนะครับ หรือว่าจะให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถบริจาค donate เพื่อดาวน์โหลดเกมของพวกเขาได้นั่นเองนะครับ จริงๆแต่ละเว็บไซต์เนี่ยก็มีความแตกต่างนะ และก็กลยุทธ์ในการดึงเอาผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นในเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cocreate นะครับ หรือว่าจะเป็น Scratch เองที่เป็นเว็บ Learning Program นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างเกมในนั้นก็ได้ด้วยนะครับผม และวันนี้ครับเราก็จะมาเล่นใน mod mod หนึ่งนะที่อยู่บน itch นะครับ ชื่อ mod ว่า Sprunki Wenda's Dimension ครับ mod นี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Wenda นะ ถ้า Wenda เนี่ยเกิดกลายเป็นตัวร้ายนะครับ ตัวหลักของ Sprunki แทน Black เนี่ย เรื่องราวมันจะเลวร้ายขนาดไหนนะเออเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดกว่า Black หรือเปล่าวะ ไปดูนะครับกับ Sprunki Wenda Dimension โอเค ดูโดยรวมแล้วก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหม เอ๊ะอันนี้ใครวะ ไม่ใช่มิสเตอร์แบล็กใช่ไหม เขาบอกว่า mod นี้นะครับ Wenda เป็นตัวละคร เอ่อ ที่โหดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดนึงครับ เราเปิด dark mode แล้วนะครับ เรามาดูตรงแกลเลอรี่นิดนึงนะ น้องคนสีดำๆนะครับ ที่มาแทนมิสเตอร์แบล็กเนี่ย ชื่อว่า แบงอะไรวะ แบง แบลนช์เหรอ แบลนเช่เหรอ หรืออะไรวะ เออ Blanche Blanche หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ เพศเป็นผู้หญิงนะ เอ่อ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เออ เป็นเกมเมอร์ชอบการ์ตูนนะครับ รู้สึกไม่ค่อยดี uncomfortable นะครับ เมื่ออยู่ใกล้ๆ Wenda อ่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Black ด้วยนะ แต่ว่าน้องก็ดูแปลกๆนะครับ คล้ายๆ Black นะ อ่า นี่นะครับ Black ดูเหมือนว่าจะไม่อยู่ใน mod นี้หรอมั้งนะ เอ่อ ดูเหมือนว่า Blanche Blanche นะครับ เธอจะมาแทน ใช่ไหม อ้าว เฮ้ย มีตัวอ้วนด้วยนะ เออฮะ เออ อันนี้มัสตาร์ดนะครับ อืม กาโหนดไม่มีหมวก โอเค อ่ะ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าครับว่าตัวละครและเพลงจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ เริ่มตั้งแต่บีทเลยแล้วกันฮะ โอเรน โอเค ดูเหมือนว่าน้องเขาจะเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดเลยนะ เอ่อ Ready Cracker อืม Funbot แล้วก็ Finelia ฮะ โอเค เพลงจังหวะไม่ได้เร็วมากนะครับ จริงๆ น่าจะพอๆกับ Sprunki เดิมนะ beat นะครับ อืม ก็เป็น loop กลองนะครับ มีเสียง kick เสียง drum snare นะครับ เออ hi-hat นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ beat โอเค เพลงน่าจะกลางๆนะ เออ ไม่ได้เร็วมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ดีกว่าฮะ เริ่มตั้งแต่เกรนะ ฟึบ อืม โอเค เอ เพลงมันดูแบบหลอนๆยังไงไม่รู้ว่า เอาแต่ตอนนี้เลยเหรอ บรัด อ่าฮะ เฮ้ย บัตรเท่ว่ะอันนี้ ดูเหมือนว่าจะมีเมโลดี้ในเสียงของ percussion นะครับ ตัวเคาะเนี่ยนะ เอ่อ กาโนด หืม กาโนด มีแต่แว่น ว้าว เฮ้ย กาโนดเท่ โอ้โห ดูที่แว่น ดูที่แว่นซะก่อนน้องๆ โอแวก สกายฮะ พร้อมๆกัน มา เฮ้ย เพลงดีฮะ เพลงน่ารัก อืม แต่เรารู้สึกถึงความคีย์แฟลตนะ หมายถึงว่าเพลงมันออกจะหลอนๆหน่อยๆนะเนี่ย อืม เฮ้ย มี เหมือนเป็นเมโลดี้เลยว่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ โอ้ เอฟเฟกต์ดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมโลดี้ดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะ มิสเตอร์ซัน ฮึบ โอ้ ปากเบี้ยว โอ้ เมโลดี้ดีฮะน้องๆ อืม แค่มิสเตอร์ซันคนเดียวก็รู้แล้วนะว่าเมโลดี้ประมาณไหนนะครับ เจอเพอร์ อืม โอ้ เพลงดีว่ะ มิสเตอร์ทรี เอ่อ ไซมอน แล้วก็คุณทันเนอร์ฮะ โอเค ถือว่าน้องเขาเรียบเรียงเพลงได้ค่อนข้างจะดีมากนะฮะ อืม เหมือน เอ่อ พวก The Amazing Digital อะ <laughs> Digital Circus เนี่ย เออนะ ดนตรีคล้ายๆกันเลยว่ะ ให้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ แรป โอเค เอ่อ เรารู้สึกว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงของ Voice นะครับ เขาบอกว่า mod นี้เป็น mod เกี่ยวกับ Wenda ใช่ไหม เพราะเรายังฉะนั้นกับสองตัวเนี้ย เราจะกลัวนะ ว่ามันจะเข้าสู่ Horror นะ ถ้างั้นเราเอาตัวอื่นก่อนนะครับ Mister Fun Computer It's a nice day อ่า Touch me อีกแล้ว อือฮึ โอเค เอ่อ พิงกี้ แล้วก็ เจวินฮะ อืม โอ้ เพลง เพลงน่ารักฮะ โอเค พี่จิ๊บขออนุญาต mix ไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะ mix daytime ให้ดูนะครับว่ามันจะดีไหมนะ เออ เรารู้สึกว่าเราน่าจะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่กลองมาสักนิดนึง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะ mix สดเลยนะ นี่ นี่ เพลงดีมาก ขอใส่เบสหน่อย ดูสิ โอเค เบสไม่ต้อง <laughs> อ่ะ สกาย โอเค ถือว่าเรา mix ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดนตรีมันก็คือออกแนวแบบสดใสน่ารักนะครับ เพลงไม่ได้เร็วมากนะ อ่ะ เราไปลองสองตัวที่เรายังไม่ได้ลงดูนะครับว่า <laughs> mod นี้มันจะเป็นยังไงวะ เอาเป็นน้องคนนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ตัวละครตัวนี้นะครับ Blanche ลองดูสิ ฮึบ อ่ะ อ๋อ เฮ้ย เพลงน่ารักว่ะ และน้องก็ไม่ได้พาเราไปยัง เอ่อ dark mode ใช่ไหม เออ เฮ้ย น้องดูเสียงเข้ามากฮะ เดี๋ยวขอ ขออีกทีนะ เออ เราชอบ เราชอบ เรารู้สึกว่าน้องน่าจะทำได้ดี นี่ฮะ ดูสิ ลองฟังดูสิ เพลงดี เพลงดีมาก อ่ะ ให้ฟังอีกทีนึง นี่ฮะ บวกน้อง Blanche เข้ามาแล้วก็ น่ารัก เออ ดูดี ดูดี อ่ะ ทีนี้เราลอง Wenda ดูนะครับ Wenda มาแทน มิสเตอร์แบล็กใช่ไหม และ Blanche บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีครับ ถ้าอยู่กับ Wenda นะ เดี๋ยวสิ เฮ้ย อะไรวะ ฟ้ามืด หนู เฮ้ย Wenda หลับตาไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ Wenda นางผี Wenda พาฉันเข้ามาในเมืองปีศาจ โอ้ ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย และนี่ก็คือโลก horror ครับ เอาเร็ว ลองดูซิว่าโลก horror ของ Wenda Dimension จะเป็นยังไงวะ มา โอเรน อือหือ ตายฮะ ขาดครึ่ง โอเรน นี่ครับสถานะ dead ready โอ้โห ตายอีกครับ ดวงตาถลนออกมา โอ้โห อ่ะ ครักเกอร์ ตายครับ คอบัน ถูกบันคอขาด โอ้ โอ้ ฟันบอท เดรสทอยส์ โดนทำลาย อือหือ สายไฟครับ โอ้ เพลงเปลี่ยนไปเลยว่ะน้องๆ เพลงมันขึ้น ฟิเนเรีย ตาย โอ้โห เหล็กแทงทะลุตัวน้องๆ โอ้โห เวเนเรีย เฮ้ย เก่งมันนะ เอาแล้ว ตายหมดครับ ไอ้นี่ถูกทำร้ายไม่รู้ตายหรือเปล่า โอเค เอายังไงล่ะเนี่ย ออกไงล่ะเนี่ย ไม่มีปุ่มให้กดออกแล้วว่ะ ไม่เป็นไร กดออกเองก็ได้ มาต่อกันเลยครับ เอ่อ ที่เกรนะ โอ้โห เฮ้ย เกรรอบนี้ตายแบบโหด โดนแขวนคอครับ และลูกตาถลนออกมา และที่ท้องก็โดนเหล็กแทงเข้าไปอีกหนึ่งจึ๊ก เฮ้อ ฟังเสียงเบรด เออ ส่องเสียงเบรดของเกรครับ โอ้ บรัด อือหือ ตายเช่นเดียวกันฮะ ตาหายหนึ่งข้าง กาโนด โอ้โห เดนเจอร์ อันตราย ออกไปซะ ถ้าไม่อยากโดนฆ่ามันฉัน โอ้ เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ เสียงดีฮะ โอแวก อือหือ เรียบร้อย ตายอีกหนึ่งศพ นี่จะไม่เหลือใครรอดเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็สกายฮะ อือหือ ทุกคนเสียลูกตายนะ โอ้ เฮ้ย เพลงดูดีนะ เราว่าน้องเขาทำเพลงแบบ ผิด เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จิตตกอ่ะ <laughs> เหมือนสิ้นหวังอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฟังเมโลดี้คือแบบ เออว่ะ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้จ้ะ โอเค ออกออก อ่ะ ไปดูเมโลดี้กันต่อนะครับ มิสเตอร์ซัน ฟึบ โอ้โห เฮ้ย ติดเชื้อ Abnormal ไม่ตายฮะ แต่เขาไม่ปกติ โอ้ เป็น เป็นคีย์ของการเล่นเปียโนฮะ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี เสียงดี เดอเบิล โอ้โห เดอเบิล หัวหาย เฮ้ย เหมือนคีย์เป็นเพี้ยน โอ้โห หัวข้างบนหาย เดอเบิล อ๋อ มิสเตอร์ทรี โอ้โห ตอไม้ชัดๆ มิสเตอร์ล็อก <laughs> มิสเตอร์ท่อนไม้ฮะ เขาก็มาเล่นแกรนด์เปียโนนะ สไตล์เขาครับ ไซมอน อือหือ ไซมอน ชัดเจน กะโหลกเปิด อือหือ แล้วเลือดออกจากดวงตาและสมอง อ่ะ โอ้โห คุณเทนเนอร์ หมวกยุบครับ หัวหายนะ
Oh my god.
แต่ก็ยังร้องเพลงได้ครับ สุดยอดทุกคน เยี่ยมยอด กระเทียมเจียว ขนาดสภาพล่อแร่ อ่า โอเค เอฟเฟกต์ประมาณนี้ เพลงดีเหลือเกิน เอาละมาถึงตัวละครชุดสุดท้ายแล้วนะ มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ You must fight her อ๋อ เขาบอกให้สู้ฮะ ความหวังสุดท้าย มันอยู่ขึ้นอยู่กับนาย โอ้โห ช่วยพวกเราด้วย ปล่อยพวกเราออกจากฝันร้ายนี้ ต้องสู้เธอ เอ้ย อะไรวะ ยิงมีการยิงหัวด้วย เออ เอาวะ Wenda ฉันจะสู้เธอได้ไหมเนี่ย นายนี่
Oh, hell no!
อือหือ โอ้โห ดูฮะ ความหลอน เป็นเสียงของ Wenda ปกตินะ แต่ว่า เหมือนเธอร้องอยู่ในถ้ำอะฮะ โหยหวนเนี่ย เป็นการใส่ reverb เข้าไปในเสียงนะครับ ทำให้เสียงมันค่อนข้างจะมีมิติ ค่อนข้างจะลึกอะไรประมาณนี้นะ เหมือนเราร้องเพลงอยู่ในถ้ำนะ มันจะก้องๆหน่อยนะ อ่า ไม่ปกติครับ อ่า ต่อไปพิงกี้ ตาย แต่ละคน ตายหมดจ้ะ ไม่มีใครรอดเลยเหรอวะ เอ่อ โอ้โห เจวิน เจวินนี่โดนควักลูกตาครับ เจวินนี่เป็นโจทย์กับ Wenda บ่อยนะเนี่ย อืม Wenda น่าจะไม่ไหวแล้วครับ ซัดมั่งเลยนะ ตาย แล้วก็ Blanche ป่ะ ใช่ไหม น้องหนู โอ้โห เฮ้ย น้องรอด มีชีวิตอยู่ฮะ ตัวเดียว โอ้ เสียงดีว่ะ เฮ้ย น้องร้องไห้ฮะ ให้ตูรอดทำไมก่อน อือหือเพื่อนๆตายหมด สุดยอด น้องๆ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราชอบเอามาใกล้ๆกัน เออ อีหนู จะได้กลัวถึงขั้นสุด เออ นี่ฮะ Wenda เธอจะทำอะไรฉัน อือหือ เอาละ ประมาณนี้ครับ ครบทุกตัวแล้วนะ เอ่อ เสียง voice นะครับ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะมา mix ให้เป็นเพลงในสไตล์ของ PJIB GAMER นะ เดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าครับว่าพี่จิ๊บ mix ออกมาจะมันแค่ไหนครับ กับ mod นี้ครับ Wenda Dimension นะ โอเคครับน้องๆ พี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห สุดยอดมาก mod นี้ อืม น้องๆ เป็นไงฮะ การเรียบเรียงเพลงของเขาครับ สุดจริงๆ อืม จิ๊บเลือกใช้ beat สองตัวนะ เออ สามตัวแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ Wenda ก็ดูจะเป็น beat นะครับ จะเป็นเสียงร้องคล้ายๆกับเป็นกลองเลยนะ แล้วก็น้องคนนี้ครับเสียงดีมาก เสียงโคตรโหยหวน อ่า เป็นเสียง เสียงคนนะครับ แล้วก็ร้องเพลงนะ เป็นคีย์ แล้วก็มี reverb นะ โอ้โห เหมือนร้องในฮอลล์อ่ะ แล้วก็ถ้าใครหนวกหูนะครับ เอาไอ้หมอนี่ออกก็ได้นะ <laughs> มันเป็นเสียงแปดบิตนะครับ อ่า จริงๆประมาณนี้ก็น่ากลัวแล้วนะครับ อาจจะใส่คนร้องมาก็ได้ อ่า ให้มันหลอนกว่าเดิม อ่า แบบเสียงน้อยหน่อยนะ เออ ได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ อ๋อ หรือว่าจะเป็นเสียงของสกายก็ได้ อ่า นี่ก็เหมือน music box นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้นะ ถือว่า เอ่อ แอนิเมชันเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ รูปร่าง รูปลักษณ์ความน่ากลัวนะ ก็อยู่ในระดับที่จิ๊บคิดว่าพอรับได้นะครับ น้องๆบางคนอาจจะไม่ชอบที่น่ากลัวมากก็ได้นะ เออ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงเนี่ยเรียบเรียงมาได้โคตรดีนะครับ สิบเต็มสิบ เออ เพลงมันเข้ากับเนื้อเรื่องมากนะครับ เอาละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรื่องราว story ของ Wenda นะ ซึ่ง อ่า กลายเป็นตัวร้ายใน mod นี้นะครับผม <laughs> ซึ่งปกติ Wenda มันก็ร้ายอยู่แล้ววะ เอาละวันนี้ลากันไปก่อนเลยครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับผมทิป Sprunki นะครับ Incredibox mod ต่างๆนะครับอ่า My Singing Monster นะครับ Roblox นะเอ่อ Grow a Garden อะไรก็มีหมดนะครับ เล่นหมด <laughs> เอาละวันนี้ลาไปก่อนเลยครับ บ๊ายบายจ้า Wenda และอย่าไปเข้าฝันน้องๆนะ เออ แค่นี้น้องๆก็หลอนมาแล้วว่ะ ไปนะครับ สวัสดีครับ